กินเอา
นี่ครับ
ตัวฟีบ
ผู้ได้
ตัวฟีบลงแฮงตั้งแต่มาอยู่นี่ อยู่เขาอ้วนมาก
เอาเลยอยู่กับเขาอ้วนเหรอ
อืม ใช่
เออ
ตัวฟีบ กินนม
เด็กชายผู้ดอยกินนมแล้ว
อืมหิวอยู่
อย่าเสียงดังอย่าเสียง ลุ้นลุ้นให้มันกินให้หมด หรือว่ามันเริ่มหิวแล้วแม็ก
เริ่มหิวแล้ว
ดีใจจังเลย ผู้ดอยดื่มนมแล้วดีใจจังโอเค
เดี๋ยวเอาให้มันอีก <laughs> ทุกเอาจับไปก่อนนะ เดี๋ยววิ่งหนีดิ
เด็กชายผู้ดอยแกไม่มากินเก่งแท้มาแล้ว จะกินเก่งแท้ลูก ผมชื่อเด็กชายผู้ดอยครับ ดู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 ที่แม่ก็เอาให้อีกนะ เด็กชายผู้ดอย ผมชื่อเด็กชายผู้ดอยครับ ลองนะครับ อืม
ให้ทีละนิด
เอาลงมาที่เดิม
กินไม่หมด
พี่แม็กเอาลงมา ให้เขากินเดี๋ยวกินจะตกอยู่สูงโพด
อืม
เอา เอาใหม่ เด็กชายผู้ดอย
อืม กินดีหิวเลย หาทางนี้ปะละ กวนมัน
กวนอย่ากวนมัน
กินก็กวน
เป็นตาเห่าทีเด้ออย่าเด้อนี่
อืม
ดุเด้อนี่ลองเบอร์จะแล้ว
ดู ดู เออกินเยอะอยู่เว้ย
โอ้ยอีกน้อย
ไม่อยากใส่เยอะอยากใส่แล้วมันเหลือเน่า
นมอะไรนะนะ
หนมโอ
บัวแดงบ่
โอแดงแม่ซื้อมา แต่ก่อนมีนมโรงเรียนน้ำตุ้มเนาะ แม่จะไปโนนสูงที่นี่แม่จะซื้อนมมาอยู่สากล สมัครงานอยู่โนนสูงมันจะมีสากลโนนสูงนม อาจจะถูกกว่านะจะถูก ซื้อไว้ให้มันกินช่วงนี้แหละ ช่วงมันน้อยๆอยู่มันกินอะไรไม่ค่อยได้ กินได้แต่นม
ยังไม่หมดเลยเห็นไหมนี่
อิ่มยะ
เอามาเอามาต้องมาหน่อย เริ่มเล่นหน่อย
อื
วาง
มตัวบึกเลย
วางกัน
บึกเลย
โอ้โหดูท้องมัน อืมอิ่มเลยเด็กชาย อืมผู้ดอย
ชายภูดอย
ผู้ดอยอิ่มแล้วเดี๋ยวเล่นกันหน่อย
ชายภูดอย
เดี๋ยวเล่นกันหน่อยอืม อืม ผมชื่อเด็กชายผู้ดอย อันนี้คุณปู่ ปู่ย่า คุณปู่กับคุณย่า อันนี้คุณตากับคุณยาย ผมชื่อเด็กชายภูดอย เดินเล่นซะหน่อย ผมชื่อเด็กชายภูดอยเดินเล่นซะหน่อย เฮ้ย เฮ้ยดูดีมันเห่าเราละ อย่าไปใกล้มัน อย่าไปใกล้มันดูดีมันเห่าเรา ไปบ้างนี้ <laughs> ฮะอยู่ดีดี
มันเป็นหมา อยู่นิ่งๆดีเหมือนภูเขาอ่ะนะอยู่นิ่งๆก็เลยตั้งชื่อว่าภูเขาภูดอยนะ
อืม
มันนิ่งๆมาใหม่ๆมันก็นิ่งๆ
นิ่ง ไม่กัดไม่แขวะไม่อะไร
นี่ที่เอามาจากบ้านตุ้มนะ อันนี้มันใส่กระถางน้อยไงมันเลยต้นเล็ก
แต่ว่าสวยนะ
เออที่แม่เอามาปลูกนะที่เอามาจากของตุ้มมาต้นเล็กๆยังมั้งต้นประมาณเนี้ยที่ตุ้มเอาให้นะ
เศรษฐีวินสันชื่อมัน
อืม
แล้วนี่อะไรนี่
เนี่ยถ้าปลูกอย่างนั้นมันจะต้นใหญ่เห็นปะ
อืม
จะเป็นข้อใหญ่เลย
แต่สวยเลย
อืม
เอาแล้วมันหักได้ไง
ไม่รู้ไงแต่ถ้าปลูกเนี้ยมันสวยมันเห็นข้อมัน
อืม
ข้อต้นมัน
แม็กลืมปิดไฟเลยนี่
อืมเปิดไว้ใครเปิดมันไม่ปิด ปิดกันเด้อ
ไปไปอยู่กับแม่ไป
อืมพอดีแหละแม็กจะไปขี้พอดี ไป
สวัสดีครับกันเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะมาเล่นได้ใหม่นะเด็กชายพูด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ